ต้องเข้าใจ
สวัสดีครับวันนี้รัดกุมรัดกุมรัดกุม เจอกับบอส ลงลงบอสอยู่เลเวลสามครับ
แก๊ง แก๊งเทเลทับบี้
กับไนท์อยู่กับบอม
โอ้โหแล้วแต่ละตัวดูท่าจะด้วย
ไหมค่ะ
เอฟเฟกต์
ไปด้วยไปด้วย
ไหมค่ะ
เต็มยัง
มากับไนท์แล้วก็มากับบอมลุย
มีคน มีคนมาด้วยมาดิเอาของน้องเขาจะมาด้วยมึง
หน้าหน้า
ไม่รอน้อง
หน้าวับครับหน้าวับเดี๋ยวเดี๋ยวไปหน้าวับไป
บอมเจก่อนเลย
ใช่ป่ะบอมเข้าหน้าวับบอสได้ใช่ป่ะ
ได้ได้ได้
ได้ครับได้ได้
อ่ะเล่นจอยเนี่ย
เราไหวแน่นะไหน
ก็ไม่รู้อะ
โอ้เอา
พาผมบอสอะให้บอมเคลียร์มอนนะ
เป็นข้าวเหนียวพี่ เดี๋ยวไป
มาแล้ว อุ๊ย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 
นะบอกพอรู้ถึงห้องบอสแล้วไงก็เหลืออยู่แค่เอง
นี่ไงตัวปีนแล้วข้างหลัง แต่เดินหลังนะนี่เฮีย
อืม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 
ปัดหกโว้ย
นี่รู้จักเปล่าเทพเจ้าสายฟ้า
มีจอสายฟ้า
เขาเปลี่ยนแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อพุทธแล้วนะ
เดินตาม
ไม่ใช่บอเทพเจ้าสายฟ้า
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ไปเลย พญาแดง
คนหนึ่งกว่าคนหนึ่งโอ้
ยังไง
แต่ท่า
มันช่างสวยงามเหลือเกิน
กวาดเรากวาดเราก็กวาด
มันช่างเสียตาย
เรากวาดเราก็กวาดมั้ง
ไม้ชวนน้องเข้าก่อนไหมน้องก็เดินตาม
ฮะ ใช่ครับใจเย็นครับ
จะตายครับจะตาย
ใจเย็น องค์บากครับองค์บากใช่ไหมเลยครับ
เดี๋ยวขึ้น จะตาย
ใช่ครับ เดี๋ยวว่าไปหาเลย
โอ้โหโหเดินผ่านมอนมอนแลตายตายอย่างเงี้ย
กองหน้าโหกองหลังตายเนี่ย
อันนี้ ดีนะเนี่ย มีดีเรื่องเดียวเลยไอ้เรื่องวิ่งวิ่งบล็อกเพื่อนเนี่ยไอ้พวกข้างหน้าเนี่ย
บอกเพื่อน
ยอ
เดินหลังให้ก็ได้อะ
โอ้หลงหลงก็ดิหลงก็ดิ
ก็ตามมึงไปอะไร ขึ้นไปก็ตามขึ้นไป
เปลี่ยนลอสสกิล
เดี๋ยวก่อนขอขอคุยกับพื้นแป๊บนึง
ชเวฟ
ไม่รีบนะคุยกับพื้นแป๊บนึง
พื้นนี่เหมือนกันหมดปะ
แล้วดูแล้วดูแล้วดู
กันหมด
พื้นนี้ลายสวยฮะ อะไรวะ
หมายถึงว่าพื้นเนี่ยเหมือนกันหมด
ครบยังองบากมายัง
ไอไอของตกอะตกเหมือนกันหมดปะแล้วแต่ใครตกหรือว่ามันขึ้นตกของแก
องบากมายัง
อ่าแล้วแต่ใครกดน่าจะเหมือนกันเนี่ยรอย
พอองค์บากกันเลย
ว้าว
มาแววมาหาช้างแล้ว
มงนับมงนับโมอะไรยังไงแมน
แล้วโมทำไมวะ
ผมมือตกเลย
โอ้โห เนี่ยคาดหวังอะเนี่ยนี่คาดหวังแล้วหนึ่ง
เออเลย
แทงบอสตายหรือเปล่า
นี่มันดราก้อนบอลนะชัด ชิงชิง
อุ้ย เพิ่งเห็น โคตรเท่อะ เป็นในตัวนี้ไส้แตกด้วยตัวเมื่อกี้ปะ มา
ไปองค์บากมาแล้ว
เอ้ย
วู้
<laughs> เขาก็หมุนได้อะ เขาก็สายหมุนอ่ะ
มันยังไงนะ อ๋อลำมวยเหรอ
หลับหน่วย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเราพวกเรานี่นิ่งๆเลย
ปีกมันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมคุณบอม
มันตู่วงมาสี่คนช่วยช่วยกันตีกันหน่อย
<laughs> อ้าวโอ้โหไม่มั่นใจในตัวเองว่ะ
โน้ตบุ๊กจะไหวไหมเนี่ย
เออสามไม่เหี้ย
มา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 ผมก็กวาดได้เหมือนกัน
อ๋อตีต้องดอกอะ ไอ้เหี้ยแรง
ถอยก่อน
ไอ้สัตว์หาย
ผมถอยแล้วผมถอยแล้ว
ไอ้เหี้ยหาย หายจริงไอ้เหี้ย
ตาย
ผมถอยยังไวเลย
แรง แรงชิบหาย ไอ้สัตว์
ค้างเนี่ย
damage ใครวะไหนของมึงเหรอ
ตะกี้ค้าง
เออไอ้เหี้ย
ไม่โคตรแรงเลย
หายเลย
โคตรค้างอ่ะ
โอ้ ยโดน
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นแฟดเข้าตา
สี่สามไอ้เหี้ยหายเลย
อะไรวะทำไมมันแรงยังวะ
ไอ้เหี้ย
แฟดเข้าตา
คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้อ่ะตะกี้ผมปล่อย skill ได้ประมาณสี่ครั้งอ่ะแล้วค้างอยู่ท่าเดิมอ่ะ
ผมได้คลิกเดียวยังไม่ทันคลิกด้วย
แม่แม่ได้อ่านไหมเมื่อกี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้แฟด
<laughs> อัดเลย
จัดเลย
ไม่มีพลาดอยู่แล้วพี่ไนท์เขาจะโชว์ของสักทีโอ้โหต้องอัดอยู่แล้วปะโถ
เนี่ยผม
โอ้โห
ผมกวาดอยู่สามครั้งอ่ะแล้วก็ค้างท่ากวาดอ่ะ
ฮะ อยากให้เข็มขัดอ่ะจริงๆน่าเข็มขัดแรงกว่านี้
เอ้ย เป็นอันนี้เหมือนกันเหรอเทพสกิลเหมือนผมเลยเหรอเนี่ยกวาดเหมือนกันใช่ปะ
ใช่
เทพสกิลเทพสกิล
เหี้ย
ใช่แต่ของผมยังไม่มีเท่าไหร่
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
เราลงบอสเอาตัวนี้ไปลงไหมแม่น แป๊บเดียว
เนี่ยอันนี้ความความมั่นใจเริ่มเริ่มเริ่มเชื่อได้ละ
เออ
นี่
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เราต้องมีความเชื่อมั่น
บอสไม่เข้าเพจสองไม่ได้มุดดินที่เลยเลย
บอส บอสกำลังจะดีดนิ้วเลยค้าง
<laughs> เหมือนเหมือนใน
อย่าว่าแต่บอสค้างเลยผมก็ค้าง
ในฉาก Endgame อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับ